เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อย เป็นไงอดใจรอมากี่เดือนนะทั้งหมดตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบนี้เราชกมาตั้งกี่เดือนได้
ก็เกือบปีแล้ว
เกือบปีนะ
ใช่มวยรอบเกือบปีแล้ว
แหมรอบที่แล้วไม่เป็นไรรอบนี้เอามาใหม่ เราต้อง ทำน้ำหนัก2 รอบไม่รู้ว่ายังไง
สองรอบครับ
ก็ทุกคนนะวันนี้113นะเกินไม่เท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินจุดสอง
ตอนนี้เรียบร้อยไปแล้ว ก็ซ้อมอยู่ที่ลานาวัฒไซนะคู่ปั้มคู่ซ้อมนี่เพียบไปดิ
เทียบครับ
เบ็ดเสร็จกี่วัน
ก็ รวมจากเกือบ3 เดือนนะ
เราพื้นเพนะเมื่อก่อนเรามวยเข่าไหม
ครับไม่เก่า
ตอนนี้มีเสริมหมัดเสริมศอก
เสริมหมัดเสริมศอก
ไอ้ยอดเหล็กแหลมเนี่ยมันมวยเข่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราก็แก้มาอย่างดีแล้วนะ
แก้อย่างเดียว
ตอนนี้เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่เอาควางหนังมวยไปกันเราชกมวยรวมเท่าไหร่แล้ว
40 กว่าไฟต์
น้ำหนักเราปล่อยๆปีนี้เราอายุ
55 9 ปีครับ
4-5 ไฟเราชนะกี่ไฟทั้งหมดไอ้มวยรอบปูเสือเนี่ย
แพ้ไฟต์เดียว
3 ไฟหลังเราชนะหมดไหม
ชนะหมด
ล่าสุดเราชนะไอ้ก้องสนามเราชนะใคร
ชนะก็ชนะ
ชนะคะแนนมานะเอาละวันนี้เจอไอ้ยอดไอ้เหล็กแหลมนี่ แม่ทุกสำนักนี่มันไปยอดเหล็กแหลมก่อนนะเรากดดันอะไรไหม
ไม่ครับ
ลูกไหนบางที่เราจะต้องเจอไอ้ต้องแก้ไอ้ยอดแหลมวันนี้
ก็ลูกเข่าของแก
เขานะเราแก้มาอย่างเดียว
บังเป็นท้าย
เทรนเนอร์แก้มาเรียบร้อยเอาละเราเป็นคนจังหวัด
ยะลา
มั่นใจไหมวันนี้แชมป์กับ พัทลุงแล้วไปฉลองที่ยะลา
มั่นใจครับ
มั่นใจนะคว้าแขวนครับเชียร์หน่อย
เจ้ายะลาครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ก็ช่วยดีนะวะโอเค
ครับ
ยอดเหล็กแหลมนะ
ครับ
วันนี้เราเจออนันตชัยนี่รอบแรกๆเราเคยเจอเขาไหม
ไม่
ไม่เคยเจอถือว่า เข้ามารอบชิงวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้าชิง
เก็บตัวทำร่างกายนี่ยุงไม่กัดอะไรต่างๆนะไม่มีปัญหาซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็เต็มที่ครับ
ซ้อมมากี่วันนะเบ็ดเสร็จรอบนี้
ก็ เดือนสองเดือนได้ครับ
ซ้อมมาสุดๆเลยนะ
ครับ
เราวันนี้113นะ เมื่อกี้เราไปชั่งน้ำหนักเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
พอดีนะ
ครับ
คุมกี่โลรอบนี้น้ำหนักนี้
ก็4-5 โล
ก็ไม่เยอะนะ
ครับ
เราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ก็55 จมูกครับ
ปีนี้เราอายุ
18ครับ
เราเข่าไหม
ครับ
อนันตชัยเป็นไงเห็นสไตล์ยังไง
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือเราได้สูงเขาหน่อยนะสูงกี่เซนได้ที่ไปถ่ายรูปเมื่อกี้
ครับ ก็
หลายอยู่นะ
ครับ2-3 เซนได้ครับ
ชกมวยตอนนี้เราถึงสัก 70-80ไหม
ก็ถึงครับ
ถึงนะ3เราชนะมากี่ครั้งก่อนมาเข้ารอบชิงเนี่ย หรือชนะหมดไหม
ครับชนะหมด
ชนะมา5 ครั้งได้ไหม
ก็5 ครั้งครับ
5 ครั้งแล้วก็มาเจออนันตชัยนี่
ครับ
เราเห็นในคลิปอนันตชัยนี่มีลูกไหนบางที่ที่ว่าวันนี้ที่เราจะเจอเขา
ก็ลูกเร็วครับ
ความเร็วอ่ะ
ครับ
เราก็ครบนะ
ครับ
เอาละเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
บอกทางบ้านเชียร์กันหน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวเลยเป็นกำลังใจด้วยครับจะเอาแชมป์ไม่ได้ครับ ครับ
100%
ครับ
ขอให้โชคดีครับ <laughs>